สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาห้าง
วันนี้มาเที่ยว
ลอตเต้นะครับ
มันคือกันเบิดพี่น้องจักตึกใดเป็นตึกใด มื้อนี้มา ส้มบรรยากาศ
เพิ่นว่ายังมองนี่เพิ่น
ตอน ตรงนี้เขาเรียกว่าจงอาง หยอกจงอาง โดยรวม แล้วก็คือชื่อคือ สถานที่ช้อปปิ้งทั่วไปนะคะ แต่ว่าของก็หลาย
มื้อนี้ฮ้อนจักหน่อยครับ
พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว มื้อนี้ฮ้อนค่ะฮ้อน
26 องศาครับ
มื้อนี้ฮ้อน
อากาศลมมากเย็น
แต่
เพิ่มอยู่
ว่าสำหรับเราก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวอยู่ค่ะ เพราะว่ายังรับอากาศได้นิดหน่อยค่ะ บรรยากาศโดยรวม พ่อใหญ่บอกว่าคิดฮอดบ้าน คิดฮอดสวนบักฮุ่งบ่ได้แล่นว่าซั่น <laughs> มันจะเป็นย่าน ชุมชน มื้อนี้วันจันทร์คนบ่ค่อยหลาย คันเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนหลายเนาะค่ะเนาะ ช็อปห้างทั่วไปก็ จะเป็นร้านเสริมสวยก็จะเป็น ศูนย์อินทูดี้ศูนย์ สกินฟู้ดเนาะค่ะ ป๊าป๊า เดี๋ยวพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ